เข้าป่าหาเห็ดครั้งแรกพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานมาเบิ่งเลยจ้า แบบว่าเห็นเพิ่นมาก็อยากมานำเพิ่นค่ะ หาเห็ดก็บ่เป็นดอก แล้วก็บ่รู้ว่าเห็ดใดกินได้บ่ได้พร้อมเด้นี่
ได้ดอกนึงแล้ว ดอกแรกแหกหมาน วะ
โอ้
อู้ ขาบักใหญ่
ขาบักใหญ่หนึ่ง
ไปดอกแรกแหกหมานแล้วฮะ
ฟังเสียงบรรยากาศป่าค่ะ บรรยากาศดีดี ว้าย เห็ดหน้าแหล่ได้แล้วดอกหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดหน้าขาวค่ะ ลี้อยู่ปานใดเฮาก็จะงัดมันออกมาค่ะ อุ๊ย ดอกมันกำลังน่ารักเลยค่ะ โชคดีที่มื้อนี้ฝนบ่ตก เพราะฉะนั้นน่ะ ดอกมันต้องเน่าแน่ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังดีเลยค่ะ นี่เด้ เห็ดหน้าแดงตั้งข้อหม้อ ดอกแดงไปแหล่อยู่นี่ค่ะ ดอกกำลังน่ารักเลยค่ะ
อ้อย ยุงก็กัด
อุ๊ย อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกกำลังน่ารักเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศป่าค่ะ หาเห็ดก็เอิ้นหาแต่กันค่ะ ย้านหลงป่า ทั้งถือกล้องทั้งเก็บเห็ดก็สิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เป็นการหาเห็ดครั้งแรกค่ะ ม่วนคักแล้วก็เมื่อยคักพร้อม ทั้งหาเองทั้งถ่ายเอง มันก็จะทุลักทุเลแหน่จักหน่อยค่ะ คลิปก็จะสายไปสายมาค่ะ จั่งใดก็ขออภัยไว้แหน่เด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นผลงานของมื้อนี้ค่ะ เท่านี้ก็พอละเฮาอะ กลับบ้านได้จ้า มื้อหน้าสิไปหาเก็บเห็ดทางใดอีก ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ